สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโตไปพร้อมแอล วันนี้แอลจะมาพูดถึงประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองในระยะเวลาเกือบสองปีที่ผ่านมา ซึ่งหลายท่านอาจเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกัน นั่นคือ ลงทุนเข้าคอร์สพัฒนาตัวเอง ซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองมาอ่าน ฟังพอดแคสต์สาระดีๆทุกวัน แต่ชีวิตก็ไม่ได้ก้าวหน้าหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสักที คนส่วนใหญ่ที่ต้องการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ดีกว่า เป็นคนใฝ่รู้และพร้อมที่จะลงทุนกับตัวเอง แต่ก็มีบางส่วนที่เหมือนเอาเงินมาละลายแม่น้ำ เพียงเพราะเราไม่ได้ลงมือทำ หลังจากที่จ่ายเงินให้ตัวเองเข้าถึงความรู้ไปเรียบร้อยแล้ว ออกตัวก่อนเลยค่ะว่าแอลเคยเป็นคนหนึ่งที่จ่ายเงินเรียนไปเยอะ เรียนหลายคอร์ส แต่กลับกลัวที่จะลงมือทำ เพราะกลัวความล้มเหลว กลัวเป็นคนที่ดูเป็นพวกขี้แพ้และต้องอับอายขายหน้า นั่นเป็น mindset ของคนที่ไม่มีทางมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เป็น mindset ของคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอย่างร้ายแรง แอลตระหนักเรื่องนี้หลังจากเวลาผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งปี ว่าความกลัวจนไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆนี่แหละ คือตัวฉุดรั้งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ความกลัวคือสัญชาตญาณปกป้องมนุษย์เราเพื่อให้เอาตัวรอดได้ แต่การมัวแต่กลัว มัวแต่กังวลมากเกินไป จนขยับเขยื้อนตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เนี่ย นี่คือกำแพงความท้าทายสูงใหญ่ ที่ทุกคนที่ต้องการชีวิตที่เพียบพร้อมและร่ำรวยต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ค่ะ มีประโยคหนึ่งที่แอลเห็นด้วยมากๆเมื่อได้ยิน นั่นก็คือ การไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างที่แตกต่างจากเดิม จะไม่มีทางเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราอยากให้อนาคตเปลี่ยนไปจากปัจจุบันก็ต้องลงมือทำสิ่งที่ไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาในอดีต ฟังถึงตรงนี้ก็อาจมีข้อโต้แย้งว่า ถ้าทำแล้วล้มเหลวล่ะ ถ้ามีคำถามนี้แวบเข้ามา สิ่งที่ควรทำคือถามตัวเองกลับค่ะ ว่าแล้วถ้าไม่ล้มเลิกจนทำสำเร็จล่ะ ชีวิตความเป็นอยู่จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จริงๆแล้วชีวิตทุกคนมีปัญหาเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเรื่อยๆเสมอๆ แค่ปัญหาของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือ เวลาเราประสบปัญหา เรามองที่ตัวปัญหา หรือเรามองหาทางออก มองหาทางแก้ หรือมองหาโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ คำถามในประเด็นนี้สำคัญมากทีเดียวค่ะ เพราะคำตอบเชื่อมโยงกับการเอาชนะความกลัวจนไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ เมื่อก่อนแอลไม่เคยทำคลิป ตัดต่อก็ไม่เป็น พูดก็ไม่เก่ง เขียนสคริปต์ก็ไม่ได้ และที่สำคัญคือ รู้สึกกลัวและเขินเกินกว่าจะมาเปิดช่องพอดแคสต์ เรื่องที่แอลจะพูดก็คือ การมีก้าวแรกเป็นเรื่องสำคัญมาก ก้าวแรกของท่านอาจแตกต่างกับก้าวแรกของแอล ท่านผู้ฟังบางท่านอาจอยากทำธุรกิจของตัวเอง บางท่านอาจอยากทำงานที่ตัวเองรักและมี passion ไม่ว่าท่านจะอยากทำอะไรก็ตาม การมีก้าวแรกหรือการได้ลงมือทำครั้งแรกเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆค่ะ ครั้งแรกไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องดีเลิศ เพราะหัวใจสำคัญของการลงมือทำครั้งแรกคือการเอาชนะความกลัวและการเอาชนะความกังวลของตัวเอง เป็นการปีนป่ายข้ามกำแพงความท้าทายที่ขวางกั้นพวกเราทุกคน จากความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ เมื่อมีก้าวแรกก็จะมีก้าวต่อไป มีก้าวต่อไปก็จะอยากก้าวต่อๆไปอีก ยิ่งก้าว ขาก็ยิ่งแข็งแรง เพราะทุกก้าวคือประสบการณ์ที่นำมาซึ่งความมั่นใจ นำมาซึ่งบทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้เพื่อก้าวเดินต่อไปจนกว่าจะถึงจุดหมาย ระหว่างที่ก้าวเดินย่อมพบกับความท้าทายหรืออุปสรรคบ้าง แต่ประสบการณ์ที่ได้จากการเริ่มต้นก้าวเดินก้าวแรกจนมาถึงแต่ละครั้งที่เราได้เจอกำแพงนั่นแหละค่ะ ที่จะพาเราเอาชนะความท้าทาย ก้าวเลี่ยงหรือก้าวข้ามอุปสรรคที่ขัดขวาง การเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาระหว่างเส้นทางจะเกิดขึ้นเสมอ และยิ่งเราแก้ปัญหาได้บ่อยขึ้น ก็จะพบว่าเส้นทางสู่เป้าหมายที่ดูยากก่อนแรกก้าวนั้น ค่อยๆง่ายขึ้นทีละนิด ทีละนิด ความสำเร็จเป็นของผู้ไม่ล้มเลิก ความสำเร็จเป็นของผู้ที่เรียนรู้เพื่อปรับตัว และเป็นของผู้กล้าที่กล้าลงมือทำสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองค่ะ อาจสรุปได้ว่าวิธีเอาชนะความกลัวจนไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ ก็คือการลงมือทำครั้งแรกให้สำเร็จ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะยิ่งคิดก็จะยิ่งเจอข้ออ้างและความกังวลจนไม่กล้าทำ แค่ลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอทำได้ อย่างการเขียนแผน หรือเขียนเป้าหมายชีวิตในอนาคตที่คุณอยากมี เขียนสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จลงบนกระดาษ นี่ก็ถือเป็นก้าวแรกแล้วนะคะ เพราะถ้ามีความปรารถนาที่มุ่งมั่นจริงๆ ก็จะมีการลงมือทำครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง ทุกอย่าง ถ้าไม่มีก้าวแรกก็จะไม่มีทางก่อเกิดเป็นเรื่องจริงได้ หลายๆ ครั้งในทุกช่วงชีวิตเราต้องเลือกระหว่างสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่ง บางครั้งก็ต้องยอมแลกสิ่งหนึ่งเพื่อสิ่งหนึ่ง บางครั้งก็ต้องเสียสละตัดใจจากสิ่งหนึ่ง เพื่อเลือกสิ่งที่ตอบโจทย์อนาคตที่เราต้องการ ดังนั้นจึงอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรนั่นเองค่ะ เราเลือกที่จะมองหาอะไร เลือกที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเริ่มต้นได้จากการเปลี่ยนทัศนคติ ขึ้นอยู่ที่ตัวเองว่าเลือกจะเปลี่ยน หรือเลือกชีวิตที่คิดแบบเดิมๆแล้วดำเนินไปแบบเดิมค่ะ โตไปพร้อมแอลขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังอยู่บนเส้นทางการพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จในชีวิตนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้กรุณากดไลค์หรือเขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือแสดงความคิดเห็น กดติดตามช่องโตไปพร้อมแอล เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเนื้อหาในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ